บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม ผู้บุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม ผู้บุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร ผู้บุรีรัมย์ ผู้บุรีรัมย์เคยได้ยินชื่อกูใช่ไหม ผู้บุรีรัมย์เคยรู้จักพวกกูใช่ไหม ผู้บุรีรัมย์ กูไม่เคยกลัวใคร กูคือบุรีรัมย์
นะครับที่อยู่กับประจวบ FC ของเรามานะครับจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่า
เล่น ให้มันสมศักดิ์ศรี เล่นด้วยความตั้งใจเล่นเกิน 100%
100 แมตช์แล้วซึ่งวันนี้ทางสโมสรประจวบ FC โดยท่านนายก
แล้ว ต้องชนะกลับบ้านเรา
สมเกียรติลิมลุนลักษณ์นะครับจะนำเสื้อ
ตั้งสมาธิด้วยกัน 1 2 3
100 แมตช์มอบให้ขอเสียงปรบมือกับชินพงศ์ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขก VIP ที่มาร่วมเชิญจินดา หมายเลข 33 ชินพงษ์ลักษี หมายเลข 40 ไหนนะหมายเลข 40 นี่เดโก้นะ สงสัยผมเป็นแฟนคลับของโกซุกิ เดโก้นะขอประทานอภัยด้วยนะ บุรีรัมย์ ประจวบเอาแล้วจังหวะนี้ตัดบอลมาเดโก้ ล็อกลงไปแล้วหลบได้อยู่มันจะไปอยู่แท่งสองแล้วยังไปได้
ถึงบุรีรัมย์จะมานัดกระชับมิตรกับประจวบนะครับแต่บุรีรัมย์ก็เอาจริงนะครับขนผู้เล่นมาชุดใหญ่ ตอนนี้10ผ่านไป10นาทีบุรีรัมย์ผ่านนำไป 1-0 นะครับจากเดียโก้นะครับ
เปิดบอลเข้าไปตรงนี้บอลแล้ว เกือบไปเหมือนกันครับแม่เข้ามือชินพงษ์รักศรีครับ เอาครับ เป็นลูกสวนกลับเร็วของบุรีรัมย์และเดียโก้ มาทางซ้ายมองหาเพื่อนจะไปเองเดียโก้ดึงลงโอ้โห และจังหวะนี้จุดท่อนะครับ โอ้โห จังหวะที่เดียโก้เนี่ยทิ้งบอลไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นลูกต่อเนื่องนะครับ สมภพดีวงศ์เนี่ยก็ไม่ทันแล้วครับ และเรียบร้อยครับ go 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 ยังสกัดบอลไว้ได้ เปิดมา ศศลักษณ์ หายประโคนเดโก้เกี่ยวบอลลงเอาแล้วจังหวะนี้บุรีรัมย์ยังได้บอลกระชากมาเองตอนนี้ยิงลูกนี้ go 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 3-0ครับ และหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำพีทีประจวบ FC 3-0
ท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พี่น้อง แฟนบอลประจวบที่เคารพรักครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ผมมา เพื่อจะบอกว่าความผูกพัน ระหว่างประจวบ FC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นนะ เป็นความผูกพัน ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ ผมเนี่ย ได้เคยบอกกับพี่น้องไว้ว่า ตราบใดที่พี่น้องชาวประจวบ ยังยินดีต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ ทุกครั้งที่มีโอกาส ผมจะมาอุ่นเครื่องกับประจวบ FC ทุกปีจนกว่าชาวประจวบจะไม่ต้องการบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ปีนี้ จบเลขแรก ผมคิดว่า สิ่งที่พี่น้องชาวประจวบ อยากเห็น เมื่อตอนจบฤดูกาลในเลขที่2ก็คือประจวบ FC ไปเล่นไทยลีก แข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีกเต็มตัวขอให้สมหวังครับ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวล ว่าขึ้นไปอยู่ไทยลีกด้วยกันแล้วความสัมพันธ์ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับประจวบ FC จะน้อยลง ผมถ้าประจวบ FC ขึ้นไปอยู่ไทยลีกได้ผมจะทำทุกอย่างให้ประจวบ FC อยู่ไทยลีกคู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ นั่นคือความตั้งใจและความผูกพันระหว่างผมกับนายกเกียร์ที่มีต่อกันแล้วก็พี่น้องชาวประจวบ ขอให้มีความสุขกับฟุตบอลอุ่นเครื่องในวันนี้อย่าคิดมากเพียงแต่อยากจะบอกว่าถ้าขึ้นไทยลีกจะต้องเจออะไรเจอกันปีหน้าในไทยลีกครับขอบคุณมากๆครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาเชียร์บ้านเกิดนะครับประจวบ FC เจอกับบุรีรัมย์นะครับ แมตช์การแข่งขันสุดยอดมากเลยครับ ผู้คนประจวบแน่นครับ วันนี้ มีความสุขครับที่บุรีรัมย์ได้มาที่ประจวบครับผม แต่ว่าปีหน้าก็อยากกลับไปเจอกันที่ Thaipremierleague นะครับ ตามที่ตกลงกันไว้กับท่านเนวินด้วยนะครับ ว่าต้องไปเจอกันที่ Thaipremierleague ครับ เป็นไงครับบุรีรัมย์วันนี้
ก็วันนี้บุรีรัมย์ก็เล่นเต็มที่ดีครับ ก็เล่นเล่นสนุกดีครับ ก็ตอนนี้ก็จบครึ่งแรกก็บุรีรัมย์นำอยู่ 3-0 <laughs> แล้วคิดว่าประจวบจะยิงคืนได้ไหมครับ
ก็มาเชียร์แล้วไงก็ต้องมีสักเม็ดหรือ2เม็ดนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังไงก็
ก็เน้นบุกมากขึ้นครับเอา โอซุกิ ลูกนี้ลื่นนะแต่ว่าเปิดบอลไปพีทีประจวบเอฟซีเอาบอลลงเอาและจังหวะนี้ของไอ้ยิงลูกเดียว super save ของ ฮาสชัยครับใช้คางเซฟให้ครับลูกนี้ถือว่าทำปฏิกิริยากับคางได้ดีครับลงไปก็ ปานเอง วันเฉลิมพลิกเองและจังหวะนี้ตัดเข้าไปจากถูกหม่งทิ้งออกมา สันโตสดึงหนึ่งจังหวะแล้วตัดให้กับเลนแล้วยิงลูกนี้ บุรีรัมย์เปิดลูกนี้มงเสยจังหวะนี้เด็กโก โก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  เล่นบอลสั้นแล้วเปิดโถมาหน้าประตูลูกนี้โมต้าโก้ไอ้ยิงลูกนี้เรียบร้อยโก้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  สุธีจันทร์1-4เลยครับ นฤพลเปิดมา อนุพงศ์ เดโก้ชิปลูกนี้ไปแล้ววิ่งตัดหลังมาไม่ล้ำหน้ามองหาเพื่อน ราฟาเอลเปิดไปกลางลูกนี้นฤพลยิงลูกนี้โอ้โห โก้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 5-1ครับ โอ้โหลูกนี้สามเหลี่ยมทองคำเลยครับ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ เปิดโด่งยาวมาโอเดฮีมงตั้งไปอเล็กซานเดอร์ไปโมต้า ได้บอลมองเพื่อนเปิดมาไปเรียว เลโยโกเมสคอสตา2-5ครับแม่ลูกนี้อเล็กซานดาเนี่ย ไป ต้องหัวทิ้งออกมาก็ยังไม่พ้นครับสุภชัย มาหมายเลขสติย้อนหลังมาแล้วรับเอวรับเอวไปแล้วลูกหนึ่งสองยิงลู เล่นบอลสั้น อนุรักษ์เปิดโค้งมาลูกนี้อะไรก็น่าโป่งตั้งมาโมต้าได้ยิงไป ศิริวัฒน์ เปิดไปลูกนี้ เพื่อนมงยังได้ครับ โอเบคคอต้าต่อส้นไปแล้วจังหวะนี้ลองยิงมาลูกนี้เรียบร้อย
<laughs>
แต่ถ้าลูกนี้บุรีรัมย์ขึ้นนำก็บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะ ยิงลูกนี้ บอลเฉล แผนการเล่นครับ เป็น 7-1-2 และเวลาการแข่งขันครับบุรีรัมย์เอาชนะประจวบ FC 5-3ครับ
ใส่เสื้อเบอร์12เล่นตำแหน่งกองหลัง ผนังทองแดงกำแพงหนุนหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอาหัวใจรวมกัน แชมป์แห่งเกมลูกหนัง แชมป์แห่งแชมป์แชมป์แห่งไทยเราจะก้าวไปด้วยกัน โอ้ อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันจะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา อะไรก็กูพอเข้าใจอยู่แต่เลือดนักสู้ต้องฝ่าต้องฟันจะนำชื่อไทยไปไกลกว่านั้นเป็นบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬา จะปักเขตแดนบนแผนที่โลกให้รู้กันหมดเรามาจากไหนชื่อบุรีรัมย์จะก้าวนำไปเข้าสู่เส้นชัยที่หนึ่งในเอเชีย โอ้โห